และช่วงนี้นะครับเรียกว่าเป็นช่วงทอล์กโชว์นะฮะเป็นประวัติศาสตร์ของรายการของเรานะครับเป็นวันที่สำคัญมากเพราะว่าพี่ชายของเรานะฮะต้นตำรับแห่งชีวิตนี้ไม่มีใครแล้วฮะที่จะเป็นเจ้าแห่งตำนานเพลงได้เท่ากับพี่ชายของเราวันนี้นะครับแอดเล็กลี่แห่งคาราบาวครับผม โอ้โห
ชอบรองเท้า
นี่อะไรครับ
ชอบรองเท้า
ชอบโอ้โหมาถึงพี่เราชอบรองเท้าชอบชุดไหมครับ
ชอบชุดด้วยโอ้โห ยืมไปขึ้นเวทีก่อน
ยืมไปขึ้นเวทีว้าย <laughs> พี่เรามาถึงเออาจจะขึ้นเวทีอย่างเดียวเลยนะฮะเรานานๆได้เจอพี่ชายของเราไม่มีใครไม่รู้ว่าชีวิตของพี่เราเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนทุกคนรู้หมดเลยโดยเฉพาะหน้าบ้านผมนี่เดี๋ยวนี้รัฐบาลเขาบอกว่าห้ามก่อม็อบกันแล้วนะเกิดอะไรขึ้นทำไมแท็กซี่ต้องไปรวมตัวกันที่โรงเบียร์เยอรมันตลอดฮะ
เราแจกแท็กซี่ฮะ แจกมาตลอดเลยฮะ
อ๋อ ไอ้ที่หน้าบ้านผมเลียบทางด่วนรามอินทราเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละเวลาเวลาเวลามีแจกแท็กซี่โอ้โหแท็กซี่หายากมากในกรุงเทพเพราะมาจอดอยู่ตรงนั้นก็เอาฝาเนี่ยส่งมาแล้วก็มามาจับฉลากกันวันนั้นมาจับฝากันใครได้ก็ได้ไปก็สนุกแล้วมันก็มี
ใช่ อ๋อแสดงว่ามีคนมาเลียนแบบพี่แอดหรือเปล่าพยายามจะแจกปอร์เช่ตามเงี้ยกินชาแจกปอร์เช่ เอาไปทำแท็กซี่
แจกจริงเปล่าไม่รู้นะ
อ้าว <laughs> อันนั้นไม่รู้แล้วพี่ลี่ชีวิตพี่ชายเราตอนนี้พี่ลี่ทำอะไรฮะ
ผมเหรอผมก็เล่นดนตรีทุกวันนะครับ
ครับผม เล่นดนตรีทุกวันเลยครับ
นี่ กำลังทำเกงยีนขายพอจับเลยหันดูนี่หันดูหน่อย
คือทำให้ลูกลูกสาวจะกลับอยู่แล้ว
อ๋อพี่จะทำให้ลูกเหรอ
ใช
นี่
่
หันดูนี่นี่นี่ยี่ห้อเทลลี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ ทำกางเกงยีนยี่ห้อเทียรี่ยีน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก้นพี่ลี่ไปไหนอะครับ ทำไม แม่ตูดปอดนะผู้ชายคนนี้
แอบนะ
เออหรอถามจริงพี่ลี่เคยตะโกนด่าใครบ้างไหมฮะเนี่ย
ไม่ไม่เคยครับ
เวลาพี่ลี่ด่าใครนี่เป็นยังไง
เฮ้ยไอ้ เฮ้ยมึงจะเอากับกูเปล่าวะ
พี่เคยโกรธใครไหมครับ
ไม่
พี่แอดเคยเห็นพี่ลี่โกรธใครไหม
มันก็ทะเลาะกับทะเลอะ
<laughs> เอาแล้ว
ทะเลาะ
ทะเลาะกับกระจก
เอาแล้ว
มีนะ
ทะเลาะกันทะเล
กระจกอะมีนะมีนะแอดจริง
พี่กู เดี๋ยวจริงเหรอ
นี่ใช่ใช่ก็ลูกชายเขาบอกถามว่าเจสซี่พ่อเป็นไงก็เมื่อเมื่อคืนเจสซี่เห็นพ่อทะเลาะคุยกับกระจกอะ ทะเลาะกับกระจก
แล้วพี่ทะเลาะยังไงฮะกับกระจก
มันไม่เถียงดีไง
มองฮะ
เขาไม่เถียงไง
เขาไม่เถียง
นี่ ทะเลาะกับทะเลมาเขายืนคุยกับทะเลเขาแบบเยอะแล้วลูกน้องพวกพวกเราเนี่ยพวกคนขับรถมันกลัวผีอยู่แล้ว
เออ
แล้วพี่ลี่กลับมาจากคอนเสิร์ตอ่ะเขาก็ คุยไอ้พวกนี้มันไม่เห็นว่าคุยกับใครไงไม่กลัวกันไปมองกองอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
พอเห็นพี่ลี่ยืนหันหน้าให้ทะเล
เรียกยืนคุยเออแล้วคุย
แล้วก็ชี้
เฮ้ยทะเล มึงซัดกูเหรอ มึงซัดกูเหรอ
มันก็นึกว่าพี่ลี่
เฮ้ยมึงซัดอีกคลื่นหนึ่งแล้วเอาอีกคลื่นหนึ่งมึงจะเอากับกูใช่ไหมอะ
แทนที่ลูกน้องไม่กลัวผีเลยกลัวผมไง
เออแล้วทะเลาะกับกระจกกับพี่ทะเลาะกับกระจกทะเลาะ
คุยกันเฉยๆสวัสดี
มองกระจกเสร็จแล้วก็
มองอะไรวะ จะเอาเรื่องกับเขาเหรอ
อย่างเงี้ย สวัสดีกับกระจกเป็นเป็นบ่อยไหมครับพี่แอด
ก็ผมถามครั้งเดียวผมก็ไม่อยากถามอยู่แล้ว
เออนี่กางเกงยีนกางเกงยีนแน่นอนกำลังจะออกยังฮะตอนนี้
ก็สักพักนึงครับ
สักพักนะดังแน่ในหมู่วัยรุ่น
พักหนึ่ง ขอบคุณครับ
ใส่ปุ๊บไปยืนทะเลาะกับทะเล
เทียรี่ยีนใส่แล้วมีเรื่องกับทะเลไว้เฮ้ย
พี่เล็กของเราฮะไม่อยากจะเชื่อเลยฮะเดี๋ยวนี้ไปขายข้าวแกง เล่นดนตรีโอ้โหทั่วประเทศมันมันไม่รู้จะเหลือยังไงแล้วอ่ะผมขึ้นเครื่องบินทีไรผมเห็นหน้าพี่
พี่เล็กเขาชอบทำอาหาร
อ๋อชอบทำอาหารนะฮะ
คือแกเป็นคนชอบทำอาหารแต่นี่ทางจับมือกับทาง
อืม
แล้วก็
แอร์เอเชียเขามา
ไอเสียเลยขอสูตรไป
เออ
อ๋อสูตรทั้งหมดนั่นคือของพี่เล็กเป็นคนปรุงทั้งหมดเลย
เฉพาะอย่างเดียวนะครับเฉพาะเมนูเดียว
เหรอ เมนูเดียวนั่นคือ
นะครับครับ ไก่ไก่ต้มเค็มไก่พิโรธเนี่ย
ไก่ต้มเค็มนี่ไงพี่เล็กคาราบาวของเรานะฮะดูหน้าตาครับ นี่ฮะตอนนี้ตอนโกนหนวดออกนะฮะเอาแว่นออกเอาหมวกออกนะฮะ
หน้าเปลี่ยนเยอะนะ
เออนะแต่ละคนนี้ตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนอกเหนือจากที่พวกเราได้รู้อยู่ว่าพี่ๆของเราเนี่ยเดินสายออกคอนเสิร์ตนี่เรียกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย พี่เล่นคอนเสิร์ตกี่วันครับ
สามร้อยหกสิบห้าวันแต่เล่นเกินสามร้อยหกสิบห้าครั้ง
เรียกว่า
บางวันก็เล่นสองครั้ง
เล่นทุกวันแล้วเบิ้ลด้วย
อย่างเมื่อวันซืนเล่น ตอนบ่ายสองเล่นที่ระยองคืนก็ตีมาเล่นที่สระบุรี
อยากจะบอกว่าพี่นอกจากสร้างตำนานเพลงแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่สร้างตำนานไว้หลายๆเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายมันเป็นสไตล์ที่วัยรุ่นไทยเนี่ยในโซนของพี่เนี่ยทุกคนจะต้องแต่งหมดการไว้หนวดของพี่เหมือนกันวัยรุ่นก็ต้องคิดอยากจะเพื่อชีวิตก็ต้องไว้หนวดพี่เคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดพี่ไม่ไว้หนวดแล้วหน้าพี่จะเป็นยังไง พี่เคยคิดไม่ไว้หนวดไหมครับ
ไม่เคย
อันนี้ต้องถามพี่เล็ก
พี่เล็กรู้ป่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยวงการแฟชั่นวัยรุ่นเนี่ยจะต้องไว้แบบเนี้ยแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ
ครับ คิดไหมว่ามันธรรมดานะ คุณเคยคิดจะคุณเคยคิดจะโกนคิ้วไหม
นี่ธรรมดาเหรอฮะ ถ้าผมโกนคิ้วผมก็เป็นปลาไหลอะสิ
อย่างเดียว คือคนเราเนี่ยทุกสิ่งผมว่าธรรมชาติออกแบบมาที่เราเป็นอย่างนี้ทุกวันเนี่ยผมคิ้วหนวด
ฮะ
เป็นเรื่องของทุกคนในโลกนี้ดังนั้นถ้าเผื่อเกิดใครจะไว้หนวดหรือไม่มีหนวดอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบที่แต่ละชาติแต่ละแฟชั่น
แล้วถ้าพี่หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาไม่มีหนวดขึ้นมา
ก็เหมือนอารมณ์เดียวกับที่คุณหลับไปแล้วตื่นมาไม่มีคิ้วอ่ะ
เออ
มันอารมณ์เดียวกันไง
คือผมนึกนึกภาพไม่ออกนะผมก็เลยลองทำมาดูว่าถ้าเกิดพี่ชายของเราสามคนเนี่ยไม่มีหนวดไม่มีเขาเนี่ย หน้าตาจะออกมาเป็นไง ถ้าเกิดพี่เขาเปลี่ยนแนวเพลงแล้วมีลีลาการเต้นแบบสมัยใหม่เนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง
Desce com dedinho na boca, louca, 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 louca,
เฮ้ยเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาพี่เขาหน่อย ถ้าพี่หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาไม่มีหนวดขึ้นมา
ก็เหมือนอารมณ์เดียวกับที่คุณหลับไปแล้วตื่นมาไม่มีคิ้วอ่ะ
เออ
คือมันอารมณ์เดียวกันไง
คือผมนึกภาพไม่ออกนะผมก็เลยทำมาดูว่าถ้าเกิดพี่ชายของเราสามคนเนี่ยไม่มีหนวดไม่มีเขาหน้าตาจะออกมาเป็นไงถ้านึกไม่ออกขออนุญาตพี่ชายไม่ได้ลามปามนะครับแต่ล่วงเกินนะครับ ขออนุญาตดูถ้าพี่ชายของเราไม่มีหนวดน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห เฮ้ย
แค่นี้ใหญ่นะ
พี่ก็เท่เนี่ยเท่เนี่ย
หล่อนะ
พี่ แล้วถ้าพี่ลี่ไม่มีหนวดจะเป็นโอ้โห เฮ้ยทำไมคางเบี้ยวอย่างนี้วะเฮ้ยไอ้ฝีไม่ฝีมือเลยเนี่ยไม่ฝีมือ
กราฟิกไม่ดีครับ
กราฟิกไม่ดีแต่พี่เล็กนี่สิฮะถ้าไม่มีหนวดมีเคราครับผม
เอาเอาไม่มีคิ้วด้วยนะ
เอาแบบไม่มีคิ้วนี่แย่เลยแต่ผมอยากรู้ว่าแล้วถ้าผมไม่ยาวถ้าไม่ผมยาวนี่จะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูว่าโดนพี่แอดต่อยหรอกไอ้โอ้โห นี่ยังไม่ครบนะครับแล้วถ้าเสื้อผ้าแต่งแบบวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยการแต่งตัวของเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับนี่
โอ้โห
ดูดูพี่ลี่ดูพี่ลี่เราโอ้โหซิกแพคซิกแพคนะ
สุดยอด
ล่ำล่ำกว่าตัวจริงไปหน่อย
เกิดมาพี่เคยแต่งแบบนี้ไหมฮะ
มันยั่วโมโหอ่ะ
สามคนเนี่ยคนยังไม่เคยเห็นหรอกฮะนี่ ดูฮะพี่เราแต่ละคนถ้าแต่งออกมาเออถ้าพี่เปลี่ยนมามันก็จะเป็น เป็นบอยแบนด์แล้วแนวเพลงของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะฮะมันจะออกมาเป็นยังไง เอาละเอาละ เป็นภาพที่คนไทยยังไม่เคยเห็นนะครับ เฮ้ยเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอเข้ามาพี่เขาหน่อย ผมไม่ได้คิดนะครับพี่น้องผมมันคิดบอกแล้วอย่าทำแต่ตอนแรกที่มันออกมาดีๆอันนั้นผมทำอันนี้เราสมมุติกันเล่นๆนะพี่นะยังไงพี่ก็ต้องเป็นของพี่อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากถามคำถามสุดท้ายเรามองเห็นคาราบาวมาตั้งแต่เกิดนะจนโตทุกวันนี้ผมอยากรู้มากเลยสุดท้ายเนี่ยนอกจากเล่นคอนเสิร์ตไปทั้งชีวิตแล้วสุดท้ายพี่จะทำอะไรกันพี่ลี่ฮะ
อ่า
ก็เล่นดนตรีครับ
พี่ก็จะเล่นอย่างนี้
ใช่
ต่อไป
ครับ
จนอะถ้าแปดสิบแล้วอะ
ก็จะเดินไม่ไหว
จนยืนไม่ไหว
ครับ
เดินเอามือเดินขาลากไปแล้วก็เล่นดนตรี
โอ้ ฝรั่งเขายังนั่งเล่นเลยนะเก้าอี้เข็นเนี่ยบีบีคิงเนี่ย
จริงหรือเปล่า
จริง
บี บีคิงไง
พี่
ใช่
ใครนะ
บี บี คิง
บี บีคิงครับ
บี บี King อ๋อคือนั่งเล่นไอ้วีลแชร์นี่
ใช่
ถ้านั่งวีลแชร์ฉันก็จะเป็นนักดนตรีอยู่จน
ใช่
ตายไป
ครับ
โอ้โหนี่นี่ เห็นไหมฮะ มันเข้าไปในเลือดมันเข้าไปในเลือดนะฮะพี่เล็กอะครับ
ก็ไม่ได้วางแผนอะไรมากปล่อยธรรมชาติออกแบบคงพาเมียเที่ยว
แล้วก็ใช้ชีวิตบ่นไปเรื่อยๆใน Facebook
ชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเดินทางแล้วก็ที่ผมเขียนใน Facebook เนี่ยเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ที่ไม่มีในตำราเรียนมันก็คือหนึ่งในงานแห่งความสุขของชีวิตเหมือนกันการเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟังเนี่ยนะครับนั่นก็คือบั้นปลายชีวิตก็ก็จะทำสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็พาเมียเที่ยวทำไมถึงพาเมียเที่ยวเมียน่ะอยู่กับเรามาตั้งแต่ยังไม่มีลูกจนมีลูกจนจบจนส่งจบไม่รู้กี่ปีวันหนึ่งเมื่อเสร็จภารกิจยิ่งใหญ่นี้แล้วเนี่ยสมควรพาเที่ยวไหมอ่ะจริงไหมแล้วเราก็ทำงานมาทั้งชีวิตคนเอเชียเนี่ยมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเรามีก๊อกสอง
อ่า
คือให้ลูกหลานเผากงเต็กไปให้ผมว่า
ก๊อกสองคือตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเราก็ค่อยใช้เงินกันแต่ผมอยากให้ใช้ในก๊อกหนึ่งนี่แหละเที่ยวพาเมียเที่ยวใช้ชีวิตจริงๆหายใจจริงๆกินจริงๆในโลกนี้มันเรื่องแบบตลกๆนะมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งผัวก็เจ้าชู้เมียก็ขี้หึงผัวก็ไปมีเด็กมีกิ๊กอยู่เรื่อยเมียก็ตามราวีเจอทุกทีสุดท้าย
อ่าฮะ เป็นทุกคน
ผัวตายเมียรักผัวมากเสียใจจุดธูปขอพี่ไปที่ชอบที่ชอบนะไอ้ผัวนอนอยู่ในโรงก็ตอนกูอยู่ไม่ให้ไป ตอนนี้ตายจะให้ไปที่ชอบที่ชอบแล้วกูจะไปได้ไงอะ
สู้เราขอไปที่ชอบที่ชอบตอนเป็นๆดีกว่าไปแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอามาเล่าใน Facebook พี่เล็กใช้ Facebook ว่า
เล็กคาราบาวโซโล่
เล็กคาราบาวโซโล่นะฮะเข้าไปอ่านนี่ยิ่งกว่าอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอีกนะ
บางทีก็มีเพลงด้วย
เพราะผมชอบมากเวลาพี่ระบายข้างในกระทั่งทีมงานไปสัมภาษณ์พี่พี่ก็เอากลับไปเขียน
นิดนึง คือเพราะว่าอยากอยากอยากจะถามว่าผมพูดเรื่องอะไรและอยากรู้ชีวิตผมและอยากจะรู้จักตัวตนผมจริงๆเนี่ยถ้าเข้ามาอ่านของผมเนี่ย เหมือนเป็นเพื่อนผมเลยนะเพราะอ่านเสร็จปุ๊บสามารถจะถามผมได้ทุกเรื่องเพราะคุณรู้แล้วคุณมีข้อมูลแล้ว
ส่วน พี่แอดนะฮะ
คือในฐานะที่พี่ต้องใช้เสียงเนี่ยมันก็มีปัญหาว่าพออายุเรามากขึ้น
ครับ
คนร้องเพลงนี่ก็มันมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆแต่ว่าพี่เองก็ยังคงต้องเล่นไปเรื่อยๆ
ฮะ
จนกว่าจะร้องไม่ไหวเหมือนที่พี่พี่ลี่ว่านั่งวีลแชร์ก็
นั่งวีลแชร์กันสามคน
นั่งวีลแชร์ร้องก็ได้ แต่ตอนนี้ที่พี่ทำก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่เราวัยเราขนาดนี้เนี่ย
อืม
พอเราเห็นอะไรเราจะไม่เหมือนตอนที่สมัยเราเด็กๆเด็กๆนั้นมีเรื่องอารมณ์เยอะมากแต่ตอนนี้มันเราเป็นวัยที่เรานิ่งเรามองเห็นอะไรเนี่ย
อืม ฮะ
เราจะมองเห็นชัดเรามาตกผลึกแล้วเขียนเป็นเพลงทุกวันนี้ก็นั่งแต่งเพลงอยู่อะไรพอเห็นเออมันมีประโยชน์เราก็แต่งมันออกมาเป็นเพลงพอเราทำสิ่งสิ่งนี้ลงไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องจะจะจะทำขายหรือเปล่าจะได้อะไรเพราะมันมันมันพ้นตรงจุดนั้นมาแล้วแต่ขอได้แต่งเพลงดีๆแล้วมีความหมายแล้วก็ค่อยๆหาทางปล่อยออกไปให้ให้สู่สังคม
อืม ฮะ แต่เมื่อหลายปีก่อนพี่แอดจะไปเป็นอะไร พี่จะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเส้าหลิน
นั่นมันครั้งครั้งครั้ง
ตอนนั้นความคิดตอนนั้นยังอยู่ป่ะฮะ
เป็นแค่เพียงสิ่งที่ผ่านมาคือว่ามีท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาในตัวพี่เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงจากสำนักวัดเส้าหลินที่เมืองจีนให้เปิด
วัดเส้าหลิน
วัดเส้าหลิน
ในเมืองไทย
ในเมืองไทยซึ่งซึ่งที่มีทั่วโลกนี้ไม่ไม่ใช่วัดเส้าหลิน
ฮะ
เป็นแค่สำนักมวยแต่อันนี้เป็นวัดวัดเส้าหลิน
เป็นวัดตั้งที่จะมาสร้างขึ้นจริงๆเลย
แห่งที่สอง ครับแห่งที่สองเลย
ของโลก
ครับแล้วต้องการที่ประมาณสองร้อยกว่าไร่
แล้วสร้างไหมฮะแล้วเป็นไงฮะ
ซึ่งเรื่องที่นั้นไม่มีปัญหา เพราะว่ามีนักธุรกิจหลายคนในเมืองไทยขานรับตรงนี้
อ่า อ่า
แต่ว่าเขาไม่ประทับใจแต่เขาก็มาคุยกับพี่อยากให้คุณแอดทำพี่ก็แบบสองจิตสองใจคือถ้าถ้าเราทำเวลาทั้งชีวิตของเราจะต้องไปอยู่ตรงนั้นในที่สุดพี่ก็เลยตัดใจไม่ทำ
อืม ไม่งั้นป่านนี้เราคงได้เห็นพี่แอดคาราบาวเป็นเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินจริงๆนะฮะ
พอลองนั่งนึกดูดินึกไม่ออกเลยนะทุกวันนี้เราศึกษาธรรมะพยายามกันมันออกมาแปลมันออกมาเป็นบทเพลงไม่จำเป็นต้องมีวัดเส้าหลินก็ได้เราก็สามารถสอนคนได้มีวัดเส้าหลินอยู่ในกีตาร์ก็แล้วกัน
อืม ถือว่าเป็นการเทศนาด้วยเสียงเพลง
อะไรที่เป็นการทนุบำรุงสามสถาบันหลักของชาติก็เราก็ทำไปอยากให้คนไทยอยู่แล้วก็รักกันแล้วก็แล้วก็มีความมั่นคงในในชีวิตแล้วก็ประเทศเราก็เจริญรุ่งเรือง
ครับผมและนั่นก็คือทางลงกับแนวคิดแบบปรัชญาของพี่ชายของเราทั้งสามคนนะครับแอดเล็กลี่แห่งวงคาราบาวขอบคุณมากเลยครับผม